สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กราฟ US ร้อย กันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Time Frame Week เลยนะคะ Time Frame Week นะคะ ตอนนี้ราคาก็ได้ขึ้นมาติดอยู่ที่แนวต้านแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ Time Frame Day เราเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็มี Supply Zone อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงกับ Supply ของ Time Frame Week นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะคะราคาเนี่ยก็ได้มีการขึ้นไป retest แล้วก็หลุดลงมาเมื่อคืนนะคะ ก็คือยังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะคะอันนี้นะคะแท่งเทียนสีแดงที่ราคาขึ้นไปติดแนวต้านนะคะของ Time Frame Day อะค่ะแล้วเขาก็มีแท่งเทียนปิดเป็นสีแดง แล้วเทลงมานะคะ แต่ว่าเขาติดแนวรับอยู่นะคะซึ่งแนวรับตรงนี้จะตรงกับ Time Frame Day ด้วยนะคะราคาเนี่ยก็มา retest หลายครั้งแล้วนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็น demand ของ Time Frame เอช สี่ แล้วก็จะมีแนวรับของ Time Frame Day อยู่ข้างในนะคะซึ่งราคาลงมาแล้วก็ดีดลงมาแล้วก็ดีดลงมาแล้วก็ดีด เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่า ตอนที่ตลาด Wall Street เปิดเนี่ยเขาจะหลุดไปทางไหนนะคะ แต่ถ้าเขาลงมาแล้วพักตัวอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวหรือมีแท่งเทียนกลับตัว อันนี้ก็หาจังหวะ buy นะคะ ขึ้นไป ที พี ตรงที่แนวต้านได้เลยนะคะ Time Frame เอช หนึ่ง ก็เหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาสร้าง Supply Zone เอาไว้นะคะทีนี้เขาขึ้นมาติด pullback ตรงนี้นะคะ ยังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะคะ ยังไม่สามารถเข้าไปในโซน Supply Zone ได้นะคะ แล้วราคาก็ลงมา แต่ราคาลงมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเขายังไม่ชนะ swing high ก่อนหน้านะคะแต่ถ้าเขาลงมาแล้วชนะ swing high ก่อนหน้านะคะลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หลุดหลุดสวิงตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ อันนี้เราสามารถหาจุดเข้า sell ลงมาได้นะคะก็ sell ลงมา ที พี ตรงแนวรับข้างล่างนะคะเดี๋ยวรอดูว่าถ้าราคาเข้าในโซน อีกครั้งหนึ่งแล้วมีสัญญาณกลับตัว ราคาวิ่งขึ้นไป ในโซนของ Time Frame Day นะคะ แล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวใน Time Frame เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ นะคะ อันนี้ก็ค่อยหาจังหวะ sell ลงมานะคะแต่ทีนี้เขาหลุดลงมาเลยถ้าหลุดลงมาเลยนะคะ ก็มารอดูว่ามีแนวรับตรงไหนที่เขารับเอาไว้อยู่นะคะตรงนี้จะเห็นได้ว่า มีแนวรับแต่อาจจะหลุดได้นะคะเพราะราคาเนี่ยเคย test ไปแล้ว เขาอาจจะมาใช้ demand zone ข้างล่างตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าราคาจะวิ่งไปทางไหนนะคะ